เออเป็นยังสิรอบพาทองเด้ออันนี้ทองเพราะอะไรโมทนาเดี๋ยวโมทนาทองมาเนี่ยพาเงินนี้ แล้วมีแต่จะกำลังที่รอบพาทองอีกองค์หนึ่งเด้อมือมือวันที่ห้า เดือนหนึ่งสองพันสี่ อ่าพอจะอันมาร่วมรอบพาเงินอยู่ที่วัดเวียงทองพาเงินพร้อมพาทองพร้อมเด้อ สลองขัวพร้อมถ้าอยากมาโมทนาขอเสริมเจริญพรออกตนญาติโยมผู้มีจิตใจบุญใจกุศลเด้อ อ่าขอเข็นยืนเด้อมาได้เงินมาจากอันเจ้าภาพเจ้าสถาครอบครัวท่านแสงเพชรบ้านนาคอนเมืองมอกแข่งเสียงความพร้อมด้วยครอบครัวเก้าแสนเก้าสิบเก้าพันกีบท่านดอกเตอรสอนเพชร แก้วอินทวงศ์ นางบาง อ่อนชิด ที่เดชบ้านศรีวิไล เมืองปักสันแข่งบริคำไซสามแสนกีบทานพงศวรรค์ ศรีรัต มีนาสองแสนกีบ นางพวง สุดาวิไลหงส์บ้านอนุสรณ์ไซเมืองปักสันหนึ่งแสนกีบ ป้าคุณดี บ้านทาถูเวียง หนึ่งแสนกีบเนอะอันนี้ว่าคืนนี้เป็นมามอบแล้วเงินทางเงินสดก็เลยเงินนั่นนะออก ก็เลยเออในถุงเงินสดอ่ะ ป่านี่ก็ได้ นี่ได้ได้ แล้วมีแต่จะกำลังที่รอบพาทองอีกองค์หนึ่งเด้อมือมือวันที่ห้า เดือนหนึ่งสองพันสี่ อ่าพอจะอันมาร่วมรอบพาเงินอยู่ที่วัดเวียงทองพาเงินพร้อมพาทองพร้อมเด้อ สลองขัวพร้อมถ้าอยากมาโมทนาขอเสริมเจริญพรออกตนญาติโยมผู้มีจิตใจบุญใจกุศลเด้ออนุโมทนาสาธุผู้ใดโมทนานะขอให้พระบุญกุศลคำสู่อยู่ดีมีแห่งซื้อขายร่ำรวยเด้อ